สวัสดีครับ สวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับผม วันนี้เรากลับมาพบกันในช่วงบ่ายๆนะครับ ของวันหยุดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของกล้วยเล็บมือนางนะครับ ที่เห็นของผมเนี่ย มีอยู่ 2 เครือด้วยกัน ความแตกต่างชัดเจนมากเลย นะครับทีนี้เรามาให้ดูความแตกต่างของกล้วยเล็บมือนาง 2 สายพันธุ์นะครับ กล้วยเล็บมือนาง 2 สายพันธุ์ที่พูดถึงเนี่ย มีอยู่ 2 สายพันธุ์ก็คือพันธุ์กาบแดงกับพันธุ์กาบดำนะครับ ในส่วนของพันธุ์กาบแดงเนี่ยลักษณะของนี้ผมตัดมาให้ดู เขาก็จะเห็นเป็นสีแดงเด่นชัดนะครับ เขาจะเห็นเป็นสีแดงเด่นชัดตรงกาบใบเขานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวพันธุ์กาบดำเนี่ยเขาก็จะเห็นในส่วนของตัวนี้ครับมันเป็นสีดำๆนะครับ อันนี้เป็นการสังเกตอย่างง่ายๆนะครับ ทีนี้อาจจะ ผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างไปจากนี้เท่าไหร่นะครับสองสายพันธุ์นี้ใกล้เคียงกันมากนะครับ เวลาเราดูครับ แล้วตอนเล็กๆเนี่ยจะแยกไม่ออกนะครับว่าสายพันธุ์ไหน เป็นสายพันธุ์กาบแดงหรือกาบดำ นะครับ จนเมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะเห็นความแตกต่างของมันนะครับ ที่เห็นบนนี้ก็คือ อันนี้คือพันธุ์กาบแดงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแล้งไปนิดนึงนะครับ มันก็เลย จำนวนหวีอ่ะมันจะน้อยนะครับ แต่ลูกอ่ะถ้าสมบูรณ์จริงๆอะครับ มันจะลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่กว่าพันธุ์กาบดำไอ้เจ้าพันธุ์กาบดำเนี่ย เครือจะใหญ่หวีจะเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ดันอุดมสมบูรณ์นะครับ มันก็เลย จำนวนหวีอ่ะ มันจะเยอะนะครับ มันจำนวนหวีมันจะเยอะกว่า นั้นทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยมันสามารถที่จะ ปลูกได้นะครับ ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าเราปลูกไว้กินเองเนี่ย เราก็อนุรักษ์ไว้ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ ว่าถ้า เรามีสายพันธุ์กาบแดงอยู่ นะครับ เราก็ อนุรักษ์พันธุ์กาบแดงเอาไว้ด้วย แล้วก็ปลูกพันธุ์กาบดำเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้มัน นะครับ ให้มัน อยู่คู่กันไปนะครับ เสียดายมันนะครับ เสียดาย นะครับ เดี๋ยวพันธุ์มันจะสูญพันธุ์ไปนะครับ ก็เก็บอนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่าถ้าเราไปมองถึงเรื่องธุรกิจอย่างเดียวแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ คือไอ้ตัวพันธุ์กาบแดงเนี่ยน่าจะ ไม่เหมาะสมนะครับกับ การขายนะครับ หรือว่าทำมันเพื่อธุรกิจ เพราะว่ามันได้จำนวนหวีน้อย ถึงแม้ว่าไอ้ตัวหวีหรือว่าขนาดของหวีหรือว่าขนาดของผลมันเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า แต่ก็ เกษตรกรก็นิยมที่จะปลูก พันธุ์กาบดำมากกว่าเพราะว่าถ้า ชั่งเป็นกิโลนะครับชั่งเป็นกิโลเนี่ย ก็จะได้ เยอะกว่า ก็จะได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรปริมาณที่มันมากกว่าไอ้พันธุ์กาบ แดงนะครับมากกว่าพันธุ์กาบแดงนี้ถ้ามามองถึงว่า ไอ้ตัวของกล้วยเล็บมือนางอะครับถ้าสมมุติว่าเรามอง ในเรื่องของ ขนาดและก็จำนวนถ้าขนาดผลเนี่ย กาบดำ จะผล ย่อมลงมากว่ากาบแดงเล็กน้อย นะครับ นั้นถ้าเราจะเอาปริมาณ นะครับ เอาปริมาณทั้งปริมาณหวีแล้วก็ จำนวนกิโลก็ต้องเลือกพันธุ์ ไอ้ตัวของ กาบดำปลูกนะครับเลือกพันธุ์กาบดำปลูกแล้วเราก็จะ ได้ผลคุ้มค่าเพราะว่า ปีหนึ่งเนี่ย ประมาณปีหนึ่งครับ8 เดือน ที่ทดลองมานะครับก็ประมาณ8 เดือน 8 เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มออกปลีนะครับแล้วก็ หลังจากเริ่มออกปลีสัก15 วันเนี่ยเขาก็น่าจะปลีก็ใกล้ๆจะสุดนะครับแล้วเราก็ตัดปลีแล้วเราก็นับไปอีกประมาณสัก2 เดือนนะครับประมาณ2 เดือนเป๊ะๆครับ เพราะ ถ้า2 เดือนเนี่ยพอดี60 วันเนี่ยผมว่า ไม่อ่อนนะครับไม่อ่อนแน่ๆนะครับแก่แต่จะแก่มากแก่น้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า60 วันเนี่ยชัวร์นะครับ ผมเคยนับวันมาหลายรอบแล้วนะครับนับวัน พอนับวันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นเรื่องของ ความชัดเจนนะครับ ว่าแน่นอนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรา ตัดปีไปแล้วเนี่ย เราตัดปีไปแล้วเนี่ย ก็นับไปอีกนะครับตัดปีเนี่ยตัดปีกล้วยไปแล้วเนี่ยเรานับไปอีกประมาณสัก60 วันนะครับมันก็จะได้ผลอันนี้เนี่ย ผลพวงอีกอันนึงเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้ห่อไปอะครับ มันก็จะมี ผลก็คือไอ้เจ้าตัวของ นกหรือกระรอกหรือหนูเนี่ยครับ มันจะมาแทะกัดกินนะครับมันจะมาแทะกัดกิน อันนี้ก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า อันนี้เนี่ยเราก็เก็บเอาไว้รับประทานได้บ่มเอาไว้รับประทานได้นะครับ บ่มเอาไว้รับประทานได้แต่แน่นอนถ้ามันเหลืองจากต้นนะครับถ้ามันเหลืองจากต้นเนี่ยมันก็แก่แน่ๆนั้นวันนี้ เราสรุปให้เห็นแล้วนะครับว่า กล้วย เล็บมือนางพันธุ์กาบแดงกับพันธุ์กาบดำ สังเกตจากตรงไหนนะครับก็คือสังเกตจากไอ้ตัวของ กาบใบของเขาเป็นต้นไปอะครับมันจะเห็นเรื่องของความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับอันนี้พันธุ์กาบดำอันนี้พันธุ์กาบแดงนะครับแล้วก็ถ้า มันโตไปแล้วเนี่ยเราอาจจะมองภาพมันไม่ชัดเจนนะครับมันอาจจะ ลักษณะของพันธุกรรมเนี่ยลักษณะของต้นเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงกัน มันแยกไม่ได้ก็ต้องไปดูเรื่องของผลนะครับ ในตัวของเครือนะครับเครือใหญ่หน่อยนะครับเครือใหญ่หน่อยก็จะ ส่งผลทำให้ไอตัวของ ถ้าเครือใหญ่เนี่ย ไอตัวผลมันก็จะเล็กย่อมลงมานิดนึง อันนั้นน่ะ แต่จำนวนหวีจะเยอะนะครับจำนวนหวีจะเยอะนะครับ จำนวนหวีจะเยอะเนี่ยเราก็สามารถ สรุปได้ว่ามันก็คือพันธุ์กาบดำ นะครับมันก็คือพันธุ์กาบดำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดนั้นพันธุ์กาบแดงถ้าสมมติเราเลี้ยงดูดีๆนะครับต้นมันใหญ่นะครับ ต้นมันใหญ่มันก็อาจจะออกหวีเยอะก็ได้นะครับ ผมว่าบางทีเราก็แยกจากพันธุกรรมจากตรงนั้นไม่ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กอไหน ที่เราปลูกแล้วได้ผลผลิตแล้วถ้าเกษตรกรต้องการ จำนวนหวี เยอะๆเครือใหญ่ๆ เครือใหญ่ๆหมายถึงว่าจำนวนหวีเยอะๆนะครับได้สัก 12-13 หวีอย่างเงี้ยครับก็ เอาต้น เรียกว่าอะไรอ่ะเอาหน่อมัน เอาหน่อขยายพันธุ์จากหน่อจากต้นนั้นไปปลูกรับรองว่าชัวร์แน่นะครับก็จะได้พันธุ์นั้นตามปกติแน่ๆ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับคลิปนี้มีสาระนะครับแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับวันนี้